อย่างแรกเลยก็คือสบายดีกว่าครับเราไม่ได้ทำอะไรเอง <laughs> เตรียมเอกสารอย่างเดียว ธนาคารก็เขาหาให้อยากได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่กู้ได้เท่าไหร่ราคาประเมินอะไรเงี้ยจริงๆผมไม่แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลย ครับสวัสดีครับชื่อดีมครับตอนนี้ทำงานอยู่ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับผม ตัดสินใจซื้อคอนโดกับ Bangkok Asset ครับโดยผ่านคุณแอนครับ พอดีชอบหาตามอินเทอร์เน็ตตาม Facebook เลยครับแล้วก็เห็นก็เลยว่าอยากจะมีห้องเป็นของตัวเองหรือมีบ้านอะไรอย่างเงี้ยที่ทำงานเนี่ยพอดีเห็นคอนโดตัวเนี้ยมันใกล้ใกล้สุดแล้วแล้วคอนโดมือหนึ่งแถวนั้นมันก็ ราคาก็สูงอยู่ครับผมก็เลยเป็นคอนโดมือสอง พอดีดู ตาม Facebook ตามอะไรที่เขาประกาศขายบ้านขายคอนโดเนี่ยครับก็เห็น บริษัท Bangkok Asset เนี่ยหลายที่ <laughs> ก็เลยรู้จักครับ อย่างแรกเลยก็คือสบายดีกว่าครับเราไม่ได้ทำอะไรเอง <laughs> เตรียมเอกสารอย่างเดียวธนาคารก็เขาหาให้อยากได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่กู้ได้เท่าไหร่ราคาประเมินอะไรเงี้ยผมไม่ต้องทำเอง <laughs> ก็ตอนแรกก็โทรศัพท์ไปหาคุณแอนคุณแอนก็บอก นัดชมคอนโดพอนัดชมเสร็จปุ๊บคุณแอนก็บอกเออสนใจก็จองก่อนเนาะก็จองแล้วคุณแอนก็หาธนาคารมาให้ เปรียบเทียบอัตราดอกเบี้ยอะไรแต่ละธนาคารมาแล้วก็ผมเลือกธนาคารได้คุณแอนก็ขอเอกสารไปยื่นกู้ให้ด้วยงานผมมันไม่ใช่งานที่อยู่แต่ที่ทำงานตลอดเลยผมต้องไปทำงานต่างจังหวัดเดือนหนึ่งแทบจะยี่สิบวันเนี่ยครับถ้าเกิดผมทำเองก็คงจะใช้เวลานานเลย <laughs> สบายกว่าเยอะ <laughs> จริงๆผมไม่แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> ก็ส่งเอกสารอย่างเดียวครับ ก็สำหรับคนที่สนใจอยากซื้อบ้านหรือคอนโดนะครับก็แนะนำครับ Bangkok Asset คือสะดวกสบายมากครับส่งเอกสารอย่างเดียวสอบถามข้อมูลได้ทุกอย่างครับ ผมชอบก็คืออย่างหนึ่งก็คือว่าการส่งเอกสารหรือว่าการอะไรก็ตามเนี่ยคือเราไม่ต้องแบบยื่นตัวจริงหรืออะไรเนี่ยใช้เป็นสำเนาผ่านอิเล็กทรอนิกส์ไฟล์ได้อย่างเงี้ยครับมันก็จะสะดวกในสไตล์ของผมแล้วกัน <laughs> คือไม่ต้องเจอกันบ่อยแต่ว่าตามอะไรตามให้ตลอดการส่งเอกสารก็ ส่งผ่านไลน์เป็น พี ดี เอฟ ไฟล์อะไรเงี้ยสะดวกมากเลยครับก็ถ้าถามตอนนั้นก็ได้ตอนนั้นเลยครับ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ